พิศวาสฆาตเกมครับ
ค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
เรื่องนี้
เรื่องนี้ character ผมก็รับบทเป็นวิศวกรหนุ่มครับ
อ่า
ที่แบบเป็นวิศวกร
มันต้อง
ตื่นเต้นนะครับเนี่ย เป็นวิศวกรหนุ่มแบบไฟแรงที่แบบว่ามีอนาคตไกลอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันต้องพลิกโผมาตั้งแต่แรกๆเลยพลิกโผพลิกผันพลิก
พลิกผัน
อืม
ผันมาตั้งแต่แรกๆเลยก็คือผมก็ ติดคุกครับ
อ่า
ใช่ มันก็จะเป็นละครที่ออกแนวๆแบบดราม่ากันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับพอติดคุกเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้ใช่ครับ
อืม ดูเป็นหลาย character นะคะ
ดูคือมันดูเป็น character ที่ค่อนข้าง dark ซึ่งผมไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบได้รับบทนี้สักเท่าไหร่นักครับใช่ มันจะค่อนข้าง
น่าสนใจยังไงบ้างเรื่องนี้มันแบบว่าต้องมีสืบสวนสอบสวนมีปมอะไรยังไงไหมคะ
ผมว่าความสนุกของเรื่องนี้คือการที่มันจะไปต่อในชีวิตได้ครับคือด้วยความที่พอผมอยู่ในคุกเนี่ยข่าวร้ายที่สุดก็คือว่า
อืม
เรียกว่าภรรยาที่แบบที่จะแต่งงานกันก็แบบ ก็ตายแม่ก็เสียชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับคือทุกอย่างมันเหมือนกับแบบดับฝันหมดเลยก็คือความสนุกคือเราจะอยู่รอดได้ยังไงหลังจากการออกมาจากคุกครับผมใช่
อืม อืมไปเห็นน้ำตาเจมส์จิแน่นอนเรื่องนี้
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อืม
แต่มันดราม่าเยอะครับคือเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเครียดมากเพราะว่า
ที่สุด
มันมีหลายๆฉากเลยที่มันค่อนข้างทำร้ายจิต
อืม
ใจของแบบตัวละครมากครับ
ต้องเล่นกับจีน่าด้วยเป็นไงบ้างครับ
ก็ครั้งแรกครับที่เล่นกับจีน่าเพิ่งเคยมาเจอกันแต่ก็ดีครับน้องเก่งมากน้องเก่งมาก
อืม อืม ได้เวิร์กช็อปอะไรกันบ้างไหม
ได้ไม่ใช่ครับก็ได้เข้าฉากกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อืม
ก็เห็นว่าน้องก็แบบ ขยัน
อืม
แล้วก็แบบว่าทำกันบ้านมาดีครับ
อืม
แฟนคลับจะได้เคมีใหม่ๆกับคู่เรายังไง
ใช่ ผมว่าก็ได้นะเพราะว่าปกติแล้วไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นกับรุ่นที่แบบน้องๆกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เราเป็นรุ่นพี่แล้ว
เออ
อ่า
ก็ครับ
แล้วแหละ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งครับผม
แล้วมีคนมาขอบทเรียนจากเราแล้วต้องสอนแล้วเนาะต้องสอนน้องแล้ว
ก็คงไม่ถึงกับสอนแล้วครับเพราะว่าผมยังเอาตัวเองรอดยากมากๆเลยในเรื่องนี้เรื่องนี้ยากมากจริงๆเรื่องนี้ยากมากครับมากๆเป็นความสนุก
อ่าโอเคอ่ะฝากหน่อยสำหรับเรื่องนี้
ครับผมก็เป็นละคร โรแมนติกดราม่าด้วยครับผมสำหรับพิศวาสฆาตเกมแต่ก็จะมีสีสันความบันเทิงเฮฮาแบบที่ทุกคนดูได้สบายใจแน่นอนครับเพราะว่าเล่นละสนุกมาก
ถามหน่อยทำไมพี่เจมส์ดูผอมลง
ๆนั่นดิผมก็ยัง
หน้าระวีมากเลยอ่ะ
จริงว่า
หน้าเล็กมากเลยอ่ะ
สุดวีเล็ก
คือผมรู้สึกว่าผมตัวบางมากๆเลยครับ
บาง
เออเออ
คือยังไงลดลงเองหรือตั้งใจหรือมันไปเอง
ตั้งใจหรือว่ายังไง
มันไปเองครับ
อืม
อืม
กินบ้างไหม
ไป
ดูได้อีบอลดูได้อีบอลได้กิน
หมูกระทะหนูรู้จักไหมคะ
กิน
ข้าวบ้างไหมลูก
เออหมูกระทะ
ดูได้ว่า
คือกินเยอะเหมือนกันนะครับแต่อาจจะเป็นแบบออกกำลังกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีแต่ตอนนี้กำลังพยายามเอาขึ้นอยู่เพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบบางไปเหมือนจะปลิวลมครับ
ลดมากี่โล
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
<laughs> ตัวที
ลดลงประมาณกี่โลเจมส์
ไม่เพราะว่า
ไม่ได้ชั่งน้ำหนักขนาดนั้นครับว่าลดลงไปใช่แต่แค่รู้สึกครับ
แค่รู้สึก
เพราะว่าแก้มเราก็หายไปด้วย
แต่รู้สึก ใช่ครับผมใช่
อืม
มัน lean ไหมความรู้สึกเรามันดู lean ไหมหรือมันผอมซูบไปมาก
มันก็ดูคล่องตัวดีครับ
เออเออ
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันผอมไปผอมไป
กล้ามมันก็เลยชัดขึ้นไหมพอมันบางบาง
ไขมันอาจจะน้อยลงแค่นั้นเอง ไขมันมันอาจจะลดลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามแบบเล่นฟิตเนสให้มากขึ้น
อืมอืม
ครับ
ก็เลยไปโชว์ในสระซะเลย
โชว์ในสระน้ำเนาะ
เออ
ก็มีโชว์ในสระน้ำนิดหน่อยครับ
นิดนึง
คือฮาอยู่เหมือนกันนะคะ
คืนกำไร
คืนกำไรไม่
คือกำไรให้แฟนคลับไหมเจมส์
ใช่ก็เป็นแบบแค่ข้างบนข้างบนครับก็เป็นแบบ
เออ
แต่ว่าตอนนี้ถอดได้ไม่มีเขินแล้ว
นี่ดูเฉยๆ ก็มีค่อยเขินบ้างครับ
เออ
อ่า
ตอนแรกผมไม่เขินแล้วครับผมมาเขินตอนนี้แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมี feedback ขนาดนั้น
แต่มีคนซูมใต้น้ำเลยนะคะ
แต่คนแซวเยอะนะ
เฮ้ย
ซูมอย่างนี้เลย
เฮ้ยจอยปะเนี่ย
เออ
ฉัน
เออ
คือพี่จอย
เอง
พี่จอยใช่ไหมครับ
เออ
หยอกหยอก
อ๋อ ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อย แต่ก็พยายามแบบทำให้หุ่นมันดีขึ้นเพราะว่าในเรื่องนี้ก็แบบคือในละครหลายๆเรื่องมันก็จะมีถอดเสื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากทำให้มันแบบดีที่สุด
อืม
ไฟลุก
อืมแซ่บไฟลุกไง
แซ่บๆเลย
จริงเหรอ
แซ่บอะไรอย่างเงี้ยรูปนั้นอะ
เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันดีดีกว่านั้นครับ
อ๋อแสดงว่ามันจะมียิ่ง
ก็คือมากกว่านี้
คือจะมีมากกว่านี้
มันจะมียิ่งใหญ่กว่านี้
ถ้าเกิดมันทำได้จริงๆนะครับ
ทุกคนคาดหวังนะลูกพี่
เฮ้ย
ใช่ ทุกคนอยากดูเลยนะเจมส์
คาดหวังเลยเหรอครับ
เนี่ยทุกคนคาด
เออ
ทุกคนคาดหวัง
หวัง
คาดหวังกับการคืนกำไรครั้งหน้า
เออ
เดี๋ยวจะพยายามแบบว่าทำให้ร่างกายแบบพร้อมพร้อมกว่านี้
อย่างนี้พอมันกดดันมาเพราะคนคาดหวังมากๆว่ารูปต่อไปมันจะต้องแบบส่งท้ายปี
เฮ้ย
ของขวัญปีใหม่
คือ คือต้องโผล่จากน้ำอะไรเงี้ยครับ
พี่ก็ไม่ติด อะไรเหรอ
แต่ก็เดี๋ยวกำลังแบบฟิตหุ่นฟิตหุ่นครับไม่มีอะไรก็พยายามออกกำลังกายเพราะว่างานมันเยอะด้วยก็เลยแบบมันเป็นผลพลอยได้ด้วยครับผลพลอยได้
มีสต็อกบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีครับผม
ไม่มีอ่ะ
ใช่เป็นแบบสดสดสดใหม่จากเตา
เออแต่ตอนนี้
ใจรอไม่ไหวไง
สดใหม่จากเตาครับสดใหม่จากเตา
แต่ตอนนี้ไปเพิ่มน้ำหนักนิดหน่อย
ตอนที่โพสต์แอบคิดไหมคะแบบคนจะกรี๊ดกราดฮือฮากับรูปเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับเพราะว่ามันอยู่แค่มันอยู่ใต้น้ำด้วยแหละมันแบบนิดหน่อยเองครับใช่
อืม
จะคำว่านิวเจมจิเลยไหมคะ
นิวเจมส์จิเลยเหรอมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เออ
เดี๋ยวมีนิวกันนั้นเองครับ
อุ้ย
เฮ้ย
รอดูแล้วแหละ
โฆษณาเชิญชวน
หนู
ชวนเชื่อแล้วเนี่ย
เออ
เจมมาเบอร์นี้แบบว่าเคยเจอเรื่องแบบคนมาคอมเมนต์แปลกๆบ้างไหมล่ะ
นั่นแหละ
เออ
อืม
ฝั่งนั้นอะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เจอเนาะ
ใช่ไม่เจอไม่เจอไม่เจอครับใช่ใช่ไม่ได้มี
ไม่เจอ feel คุกคามหรือ
feel คุกคาม
เออเป็นหยอกหยอกกัน
คุกคามทางสายตา
อืม
ครับผม
ซึ่งตอนนี้โดนอยู่
เหมือนตอนนี้จะโดนอยู่ครับใช่คุกคามทางสายตา
อ่ะอีกเรื่องหนึง
ถามเรื่องกับพี่แอน
ครับผม
ยกเค้กไปหัวโขกหัวแตก
ใช่ก็วันเกิดพี่แอนที่ผ่านมาครับ ก็คือตอนนั้นมันถ่ายละครกันอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็เลยแบบ ไป happy birthday เขาแล้วกองเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ผมถือเค้กแล้วมันเป็นจังหวะพอดีที่มันดูมึนดูชุลมุนหน่อยเพราะเร่งถ่ายด้วยอะไรด้วยผมก็เลยแบบพยายามรีบแล้วก็หัวไปโขกคานบ้านครับ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงครับ
หัวโนไหมฮะ
โนหรือแตก
ก็มึนอยู่พอสมควรครับผม
แรงเลยเหรอ
ก็แรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้
ได้เลือดอยู่
แตกเลยไหมอ่ะ
ได้เลือดอยู่
ไม่แตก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 อาจจะแบบแค่โนโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
พยายามวิ่งไปเซอร์ไพรส์
แต่เหมือนพี่แอนก็ชื่นชมว่าแม้จะหัวฟาดแต่ก็ยังประคองเค้กอย่างดี
ครับ คือในใจตอนนั้นคิดว่าต่อให้ผมล้มไปเค้กต้องไม่ล้มไปด้วยครับผมเพราะว่าเค้กมีก้อนเดียวเหมือนกันเดี๋ยวจะแบบว่า
อ่า
happy birthday พี่แอนไม่ได้
ถ้าเค้กล้มก็จะเป็นตำนาน
ใช่ <laughs> มันก็จะกลายเป็นแบบเค้กเล็กๆแบบเออพี่แอน
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
ใช่พี่แอนแบบเซอร์ไพรส์แล้วนะแบบว่าผมไม่มีเค้กแล้ว
เออแล้วกับ
ใช่ไม่ได้แล้ว
พี่แอนเป็นยังไงบ้างคะทำงานอ่ะ
พี่แอนเจ๋งมากเลยครับ
อืม
คือผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นกับรุ่นใหญ่มากขนาดนั้น โดยเฉพาะแบบเป็นนางเอกด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็ รู้สึกว่า เป็นอีกสีสันหนึ่งอีกสีสันใหม่ที่แบบที่เจ๋งมากๆครับที่เจ๋งมากๆเก่งก็แรกๆเกรงมากครับ
อ่าเกรงไหมคะ
ตอนนี้
อ่า
ตอนนี้ก็ดูสบายขึ้นสบายขึ้น
อืม
ตอนนี้แกล้งกลับ
ตอนนี้แกล้งกลับครับผม
อืม
ตอนนี้ยังโดนพี่แอนแต่ว่าโดนพี่แอนแกล้งอยู่ครับ
เป็นเหมือนที่เราคิดไหมคะพี่แอนเจ้าหญิงในวงการแห่งบันเทิงพอมาทำงานจริงๆ
พี่แอน
อีกมุมหนึ่ง
เป็นคนที่แบบเฮฮามากครับคือส่วนใหญ่อะผมจะโดนไซโคมาก่อนว่าพี่แอนอะเป็นคนที่ดุมากนะระวังแบบ
อืม
เออ
แบบพี่แอนดุมากผมก็แบบ จะเป็นไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเจอจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นเขาก็แบบเฮฮาอะไรเงี้ยครับตลกตลก
แต่พี่แอนเขาเป็นคนเล่นจริงนะสมมติแบบฉากตบอะไรเงี้ยคือเขาตบจริงๆนะไม่มีหลอกอะไรเงี้ยเคยโดนมาบ้างหรือยัง
จริงๆแล้วผมจะแอบบอกว่าผมเพิ่งโดนตบไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะ
เป็นไงคะมือหนัก
อันนี้คือ
มันชา
ตบจริงหรือ
ไหมครับ
ใช้ได้ไหมคะ
ว่า
ใช้ได้เลยครับ
อา
เรียกว่าสมคำล่ำลือ
เออแสดงว่าก็ฟังมาเหมือนกัน
สมคำล่ำลือ ครับ
ฟังมาเหมือนกันว่ามีเรื่องนี้
คือเขาบอกตั้งแต่แรกเลยบอกว่าแบบคือตอนที่ผมเข้าฉากก็จะมีแบบอย่างพี่คิงพุ่มกับอะไรเงี้ยเขาจะว่าพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยพี่แอนตบแบบตบจริงเลยนะแบบตบแรงมากเลยนะแบบตบโบ๊ะบ้าเลยอะไรเงี้ยบอกผมก็มองพี่แอนผมว่าขนาดนั้นเลยครับอะไรเงี้ยพี่แอนก็บอกเฮ้ยเขาก็พูดพูดไปอะไรเงี้ยครับใช่
แล้วเป็นพอเจอหน้าชา
แล้วเป็นไงคะ
ก็ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้แต่ไม่ได้โกรธอะไรครับแต่ผม
ถือว่าเป็นของขลังมาเจ้าหญิงในวงการตบเรา
อา
คือผมตอน
ได้พร
เจิม
นั้นผมได้บอกพี่แอนไว้ครับคือพี่แอนเขาก็แบบกลัวว่าผมเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยผมบอกพี่แอนไม่เป็นไรครับตบเลยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมีบุญแล้วที่ผมได้เล่นกับพี่แอนอันดับแรกสองคือผมมีบุญสองชั้นก็คือได้โดนพี่แอนตบ
อา
ตบ
ด้วย
อา
ใช่ผมก็เลยแบบเออ complete แล้วชีวิตแบบ
ตบ
เออ
เออ
ตบไปกี่ take เขาวันนั้น take เดียวหรือยังไง
น่าจะเป็น10เหมือนกัน
เจมส์ก็รับหมดเลยเหรอลูก
จริงเหรอ
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
จริงทุกจริงทุกฉาก
อ่า
ทุกเบรกทุกเทค
เทค
ก็มีบางอันที่แบบพี่แอนเขาเบาๆบ้างอะไรเงี้ยบางอันเขาก็แบบพลั้งพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เออแล้วดูบทไหมคะหลังจากนี้จะอีกเยอะไหมอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แต่น่ารักมาก <laughs> เท่าที่อ่านยังไม่มีครับ แล้วก็ภาวนาให้จะไม่มีต่อไป
อ่า
ครับ ผมว่าครั้งเดียวน่าจะพอ
เออแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะสนุกแน่ๆอืม
ครั้งเดียวน่าจะพอ ผมว่าเรื่องนี้ก็สนุกครับเป็นสีสันใหม่ๆที่ไม่เคยเจอครับ แล้วก็พอเล่นแล้วก็พี่แอนเขาจะเป็น คือจะไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมาก่อนครับ
อา
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งเป็นจังหวะอีกแบบหนึ่งเป็นแก๊กอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบ romantic comedy ด้วย
ละครสองเรื่องนี้ร้องเพลงด้วยไหมคะ
ประกอบ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อา
ตอนนี้ผมกำลังพยายามอ้อนอยู่
อ๋ออยู่
อยากอยู่เนาะ
เป็นเรียกว่าเป็นช่วงถ่ายทำแรกๆ
อ่า
ใช่ครับกำลังแบบพยายามร้องเพลงแบบทั้งวันอะไรเงี้ยใช่ให้แบบ
ในกอง
เออ
ให้ผู้จัดผู้กำกับได้ยินอะไรเงี้ย
ใช้วิธีเดิม
ใช้ไม่ดีเลยสูตรเดิม
สรุปไปลองหน้าห้องพี่หนึ่ง
สูตรเดิมสำเร็จมายังไงก็เป็นสูตรนั้นเหมือนเดิมใช่ครับ
เออ เดินเดินไปชั้น10ตึกมารีนนท์ก็จะ
เออหน้าห้องพี่หนึ่งอ่ะ
ใช่ครับเดินเดินไปหน้าห้องพี่หนึ่งก็แบบน่าจะ
ไปลองให้ฟัง เออ
ช่วงนี้วอร์มเสียงเยอะมากเลยครับ ใช่ครับใช่
เรื่องไหนได้ดูก่อนกันระหว่างพิศวาสฆาตเกมกับตลาดลับ
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องรอชมแต่ผมบอกว่าทั้งสองเรื่องก็เป็นเรื่องที่ character แบบแตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆแล้วก็ mood and tone ชัดเจนมากๆแล้วก็มีความสนุกของทั้งสองเรื่องครับ
7 วันเลยไหมคะตอนนี้ทำงาน
ตอนนี้7 วันอยู่ครับ7 วันอยู่